สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ยายสำราญค่ะ ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ หรือว่ายายสำราญผัวย่านั่นเองค่ะ จะพาเพื่อนๆมาดูปลานะคะ สินค้าเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่แม่ค้าแม่ขายเราขายนี่แหละค่ะ พาดูเนาะ <laughs> เป็นแม่ค้าขายปลาไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่แต่กับปลานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> อยู่แต่กับปลานี่แหละค่ะ วันนี้ก็เลยจะ นี่แหละค่ะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนี่แหละ มาดูปลาที่ขายอย่างแรกก็คือปลาหมักค่ะทุกคนค่ะ จะมีปลาใน ปลาที่เราขายนี่แหละค่ะ มีปลาใน มีปลาปึงเนี่ยแหละค่ะ แบบหมักก็ต้องทำขายด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางทีจะไปนึ่งไปอะไรจะไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่าการหมักปลาก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะ ลูกค้าบางคนมาค่ำมามืดหน่อยก็ไม่มีเวลาหมักค่ะ เราจัดการไว้ให้เรียบร้อย หมักไว้รอแล้วเรียบร้อยค่ะ อาจจะเห็นว่าปลาเราสีแบบว่าไม่ได้แดงไม่ได้อะไร เพราะว่าเราหมักแบบธรรมชาติที่สุดนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ปลาหมักของเราค่ะ รสชาติอร่อยไหม อร่อยค่ะ แซ่บบอ แซ่บค่ะทุกคนค่ะ ปลาหมักเนาะ ในส่วนของปลาหมักเนาะ ก็มามีนี่ค่ะ มีปลานิลค่ะ ปลานิลนะคะทุกคน ปลานิลตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ปลานิลน็อกนะคะ ทำขอดเกล็ดให้เรียบร้อยค่ะทุกคน ขอดเกล็ดให้เรียบร้อย พร้อมที่จะเอาไปปรุงแล้วก็ไปประกอบอาหารค่ะ จะนึ่ง จะต้ม จะทอด จะปิ้ง จะย่างก็แล้วแต่นะคะ ทำน้ำพริก ทำปลาร้า ทำน้ำยาขนมจีนก็แล้วแต่จะทำนะคะทุกคนค่ะ ในส่วนของปลานะคะ อันนี้ก็มาดูปลาในค่ะ เหลือตัวเดียวค่ะ วันนี้เหลือตัวเดียวนะคะ เหลือตัวเดียวแล้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ วันนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ สำหรับปลาในของเราค่ะ ปลาในมีไข่ด้วยค่ะ ถ้าท้องอย่างเงี้ยมีไข่ค่ะ ท้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยไข่แน่นอน ไข่ชัวร์ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ไข่ปลาในนะคะ ก็มีปลาตะเพียนค่ะ ปลาตะเพียนมีตัวใหญ่ตัวเล็กนี่ค่ะ ปลาตะเพียนตัวไข่ก็มีค่ะทุกคนค่ะ ไข่ปลาตะเพียนจริงๆนะ ไม่ใช่ไข่อย่างอื่นนะ <laughs> บางคนบอกว่าเอาอะไรมาใส่ เอาไข่อะไรมาใส่ ไข่ปลานี่แหละค่ะ ไข่ปลาตะเพียนแท้ๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นตัวเมียจะมีไข่ ถ้าเป็นตัวผู้นะคะ ก็จะไม่มีไข่นะคะทุกคนคะ ในด้านของปลาตะเพียนเราขอดเกล็ดแล้วก็ทำการสไลด์บั้ง <laughs> เรียกว่าบั้งเนาะ บั้งถี่ๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับไปทอดไปนึ่งนะคะ จะช่วยในการลดก้าง ตัดก้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาเราทอดกรอบๆก้างก็จะไม่แข็งละ ก็จะกินได้เลยเนาะ นี่ค่ะ ในส่วนของปลาตะเพียนค่ะทุกคนค่ะ ออนซอนไข่ค่ะ ออนซอนไข่ปลาตะเพียนเนาะ <laughs> ตัวเมียจะมีไข่ ตัวผู้ไม่มีไข่ นี่คือปลานะ แต่ถ้าเป็นคนตัวผู้ <laughs> เสียงตัวผู้ที่คนน่ะ ผู้ชายจะมีไข่ ผู้หญิงมีไข่ไหม <laughs> มีแค่รังไข่ โอ้ พูดไปโน่น พูดไปโน่น <laughs> ยังไงก็ได้ ยายสำราญก็พูดไปเรื่อย เนี่ย ส่วนของปลาตะเพียนนะคะ อันนี้เป็นด้านของปลาปึงค่ะ ปลาปึงที่เราทำชิ้นไปแล้วเนาะ สำหรับลูกค้าที่มีแรงน้อย ต้องการใช้น้อยๆค่ะ ก็ทำชิ้นไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ใช้ไม่มาก เราก็มีชิ้นเล็กให้ค่ะ ถ้าอยากได้เยอะๆ เป็นตัวยกตัว ก็รุ่นนี้เลยค่ะ ยกเป็นตัวๆไปเลยก็มีค่ะ เราก็มีขายนะคะ นี่ค่ะ ร้านเราก็มีสินค้า วันนี้มีประมาณแค่นี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะเคลียร์สินค้าเนาะ ปลาเราเหลือไม่เยอะค่ะ ช่วงเช้าก็พอได้ขายไปบ้างเนาะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือไข่ปลาไนค่ะเพื่อนๆ ไข่ปลาไนนะคะ เนี่ยไข่ปลาไนค่ะ ตัวใหญ่พอสมควรนะ แต่ว่าเนื้อเขาเรานำไปหมักแล้วค่ะ นั่นคือไข่เนื้อเขาอยู่นี่ค่ะ เราหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละ วันนี้เราก็จะให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ค่ะ ร้านนี้ร้านขายปลาเล็กๆค่ะ สินค้าก็มีประมาณนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่แค่บางส่วนนะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านขายปลาเนาะ อีกส่วนเราก็แช่ไว้ในถังน้ำแข็งค่ะ ค่อยเสิร์ฟขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆทยอยทยอยเสิร์ฟค่ะ เวลาหมดเราก็เสิร์ฟขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็จะวางสินค้าประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะเบื่อกันนะ ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ